สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องที่กำลังรับชมรับเบิ่งอยู่ทางช่องสาวอังคาร channel ค่ะ มื้อนี้สาวอังคารก็เช่นเคยละค่ะ กะขึ้นภูมาหาเก็บเห็ดคือเก่าละค่ะ กะบ่รู้ว่าจะมีเห็ดให้สาวอังคารเก็บบ่เนาะค่ะ มื้อนี้คือเส้นทรงเงียบๆเห็ดนะ แต่ว่าอันตอนขึ้นมาสาวอังคารก็เห็นรถมอไซค์อยู่ข้างล่างสี่คันค่ะ คนมาไต่เห็ดเนาะ กะไปลุ้นกับสาวอังคารเนาะค่ะว่า จะเหลือตาเพิ่นบ่ค่ะเนาะ สาวอังคารจะได้เก็บบ่เนาะค่ะ ไปค่ะ ไปลุ้นไปติดตามกับสาวอังคารเลยค่ะ สาวอังคารได้พ้อเห็ดค่ะ เห็ดกอแดงค่ะพ่อแม่พี่น้อง นี่ นี่ค่ะ ไปไปไปเก็บนำกันจ้ะ นี่ค่ะ งามอยู่ค่ะ ค่ะ ดินหักเป็นแห้งๆค่ะมื้อนี้ค่ะ สิแม่นฝนบ่ตกค่ะ สาวอังคารบ่ได้มามื้อวานนี้ค่ะ คันวานสาวอังคารบ่ได้มาเนาะค่ะ กอแดง อีกดอกหนึ่งค่ะ ด้านนี้ค่ะ อ้าว กอแดงอีกค่ะ ดอกงามๆจ้ะ จุ่มเห็ดกอแดงจ้า อู้ ขายาวอยู่ค่ะ เห็ดเผิ้งหัวไม้ขีดค่ะทุกคน นี่ค่ะ อย่างสวยค่ะ กอแดงจ้า อย่างสวยเลย ตุ่มงามเลยค่ะ พอดีเลยมื้อนี้ นี่กอแดงเลยจ้า พ้อสาวอังคารพ้อทีละดอกเด้อค่ะนี่ตอนนี้ คันละเคลียร์มาถืกเห็ดนาแลค่ะ สองดอกค่ะ เห็ดกอเหลืองไงค่ะ กอแดงจ้ะ โอ้ ขาเพิ่นกิ้งกือกินค่ะ เห็ดกอเหลืองใหญ่สองดอกค่ะ เคียงกันอยู่ค่ะ นางเคียงกันอยู่เลยค่ะ อู้ เกือบบ่ได้เนาะค่ะ เกือบเป็นเฒ่า โอ้ย ดอกนี้บ่ได้ค่ะ เฒ่าปลาสาวอังคาร เอาไว้นะ ให้มันเป็นเชื้อ โอ้ บ่ได้จักดอกเลยค่ะ เอาให้มันเป็นเชื้อซะ อ๋อ ย่างมาตั้งกว้างตั้งไกล พ้อเห็ดไข่ค่ะนี่ สองตุ่มน้อยค่ะ จีนี้บ่เอาเนาะค่ะ มันน้อยโพด สาวอังคารสิปกไว้ก่อน นี่ อีกจีหนึ่งน้อยๆ สาวอังคารสิปกไว้ก่อน อีกดอกหนึ่งค่ะ โอ้ย เกือบบ่เห็นค่ะ ใบไม้ปิดอยู่ พี่ค่ะ อีกค่ะ โอ้ย ดอกน้อยๆ ก็มีค่ะ เดี๋ยวสาวมาอังคารบ่เอาเพีย ปิดไปก่อนเนาะ ปกไว้ก่อนค่ะ สาวอังคารนั่งพักแป๊บหนึ่ง สิไปแกะหาเห็ดต่อค่ะ หาเห็ดต่อนะคะ บรรยากาศป่าเห็ดค่ะมื้อนี้ค่ะ อากาศดีค่ะมื้อนี้ค่ะ บรรยากาศดีอยู่ค่ะ บ่มีแดดค่ะ ลมดีๆ อยู่ค่ะ ไปค่ะ เดินทางหาเห็ดกับสาวอังคารต่อค่ะ เห็ดขาวดินจ้ะ เห็ดขาวดินจ้ะ เป็นเห็ดหยังเนาะ เห็ดข่า เห็ดข่าจ้ะ ค่ะ เห็ดน้ำหมากจ้ะ เห็ดนี่ค่ะ นี่ก็จะเป็นเห็ดนาแลค่ะ ได้บ่เนาะ โอ้ ได้อยู่ อีกดอกหนึ่งค่ะ ตุ่มเห็ดกอแดงจ้า เห็ดหัวไม้ขีดจ้า ตุ่มงามๆ เนาะ เห็ดหาดจ้ะ เห็ดหาดหนึ่งดอกค่ะ นี่จ้ะ น้องแหนมแหนมจับมาแหนมพุ้นนะ เกือบแม่นสาวอังคารบ่ย่างมานี่ค่ะ ดูดูดู เชอเลออยู่พุ้นนะ อย่างสวยอย่างงามค่ะ อุ้ย ขาเพิ่นเบิ่งดู บักใหญ่เลยค่ะ นะ เก็บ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 ค่ะ อุ้ย งามอยู่มื้อนี้ค่ะ นี่นี่นี่ หมานหมานหมานค่ะ แนมแนมค่ะ อุ้ย ดอกน้อยๆหนึ่งค่ะ จั่งเห็ดเพิ่นขาดสารอาหารนี่ล่ะแม่ค่ะ นี่ค่ะ เห็ดผึ้งหางนกยูงค่ะ เห็ดกอจ้ะ งามจ้ะ ได้เวลาสรุปเห็ดของสาวอังคารแล้วค่ะ นี่ค่ะ เห็ดของสาวอังคารมื้อนี้ค่ะ ก็มาสองคนกับอ้ายทิดคือเก่าละค่ะ ค่ะ ก็มื้อนี้ก็ถือว่าหมานอยู่เนาะค่ะ ก็จะได้เป็นเห็ดกอแดง เห็ดไข่ เห็ดขาวดิน เห็ดผึ้งด่างแหนี่ค่ะ เห็ดผึ้งด่างแหค่ะ แล้วก็จะเป็นเห็ดผึ้งหัวไม้ขีดเนาะค่ะ เห็ดผึ้งซ่านล่ะเนาะ ค่ะ ก็สาวอังคารก็ได้ย่างอวยอ้อมไกลคือเก่าล่ะค่ะ มาภูเก่าภูเดิม ไม้เก่าไม้เดิมของสาวอังคารนี่ล่ะค่ะ ค่ะ ก็ถือว่ามื้อนี้ถือว่าหมานอยู่ค่ะ ก็ได้อยู่ค่ะ พอได้กินอยู่เนาะ ค่ะ พ่อแม่พี่น้องมักก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดเป็นกำลังใจให้สาวอังคารแหน่เด้อค่ะ เพื่อสาวอังคารจะได้มีกำลังแรงใจเฮ็ดคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งกันอีกในคลิปต่อๆไปค่ะ ค่ะ สุดท้ายก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮง ร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์กันหมดสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะ ก็คิดสิ่งใดก็ให้มุ่งมาดสมปรารถนาค่ะ ให้ร่ำรวยเงินทองเด้อค่ะ ค่ะ สุดท้ายก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ